Everybody put your hands.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้เนี่ยวิชาดนตรีของครูบิ๊กเนี่ยคุณครูก็จะมีเพลงง่ายๆให้นักเรียนมาฝึกหัดกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสปสัปดาห์นี้ครับชื่อเพลงว่า The Mill Song นะครับเพลง The Mill Song เนี่ยมีโน้ตง่ายๆไม่กี่ตัวแล้วก็สั้นมากๆด้วย เหมาะสำหรับในการฝึกหัดเอาไว้เราอยู่ป .ห้า เราเก่งแล้วเราจะเรียนเพลงที่ยากกว่านี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนเพลง The Mill Song เนี่ยมีโน้ตอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะครับเปิดคลิป เพื่อเป็นจังหวะให้นักเรียนฝึกตามไปด้วยนะครับไปดูกัน
One,
two
two, ready,
ไปครับ
play.
ซอนลาซอนมีซอนลาซอนตามโน้ตเลยครับซอนลาซอนมีซอนลาซอน
One,
two
two,
ready ไปครับ
ready, play.
ซอนลาซอนมีซอนลาซอนซอนลาซอนมีซอนลาซอนไปนะครับ one two
One, two,
ไป
ready, play. One,
ทีนึงนะครับ
two, ready, play.
ง่ายจังเลย เอาง่ายๆนักเรียนครับโน้ตมีอยู่แค่อะไรซอนลาซอนมีซอนลาซอนซอนลาซอนมีซอนลาซอนนักเรียนไม่จำเป็นต้องดูนิ้วครูก็ได้เพราะนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าโน้ตไหนเนี่ย กดอย่างไรปกตินะคลิปครูมันจะมีมุมที่ครูจะซูมให้นักเรียนดูนิ้วแต่วันนี้ไม่ต้องเพลงง่ายๆขนาดนี้นักเรียนสามารถไปแกะตามที่ครูเป่าได้แล้วนะครับหวังว่าคงไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเราแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ครูบิ๊กไปก่อนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ